ทำไมฉันจึงต้องการอิสลาม ทั้งที่ฉันมีเจตนาดีอยู่แล้ว พวกเราทุกคนอยากเป็นคนดี เราช่วยเหลือ ยิ้มแย้ม และให้เกียรติผู้อื่น เจตนาดีเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เพียงพอหรือไม่ ถ้าคุณอยากสร้างบ้าน แค่มีเจตนาดีเพียงพอหรือ หรือคุณต้องการแผนผัง และรากฐานที่มั่นคง ศาสนาอิสลามไม่ดูแคลนเจตนา แต่มันเสริมให้สมบูรณ์ ชี้แนวทาง และเชื่อมโยงคุณกับพระเจ้าองค์เดียว ในอิสลาม ทุกก้าวที่คุณทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ คือแสงสว่างให้คุณ แต่อย่าเดินเพียงลำพัง ในเส้นทางที่ไม่พาไปหาพระเจ้า มาเถอะ มารู้จักเส้นทางนี้ เริ่มจากหัวใจ แล้วใช้เหตุผล ถามคำถาม แล้วเปิดด่านนั้น ทำไมต้องอิสลาม